ครับผมวัชราวุฒิอุ่นจิตครับ
ดิฉันนางเกษรบุญอารีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่สำราญบุญอารีครับผม
โครงการที่ ทั้งสามท่านเนี่ยได้ร่วมกันทำเนี่ยเป็นโครงการอะไรครับ
ที่เราร่วมกันทำก็คือเป็นวิสาหกิจ ชุมชน เชิงท่องเที่ยวของหมู่บ้านโคกสะอาด นะครับของเราเนี่ยครับ เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวมา ชมนกกระเรียนสายพันธุ์ไทย ครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ โครงการอนุรักษ์แล้วมันสามารถขยายพันธุ์ได้เป็นจุดแรกเลยที่มัน มาทำรัง แล้วก็วางไข่แล้วก็สามารถมีลูกแล้วก็สามารถมีชีวิตรอดในธรรมชาติได้ครับ แล้วก็ ให้ชุมชนเนี่ยได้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 มีส่วนร่วมนะครับ ในการอนุรักษ์แล้วก็ได้ได้ได้ผลประโยชน์ก็คือ สร้างรายได้ให้กับชุมชน ของเราในหมู่บ้านโคกสะอาดเนี่ยครับโดยการ พานักท่องเที่ยวมา ชมนก นะครับแล้วก็มีขาย ข้าวที่เราทำหรือของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ ในหมู่บ้านของเราในชุมชนของเราที่เราได้ร่วมมือร่วมใจกัน สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ชุมชนของเราได้ ได้ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นกกระเรียนไทยเนี่ยนะครับให้มัน ให้มัน ยืนนานคงทนนะครับต่อไป
ถามพ่อใหญ่สำราญครับ ว่าเริ่มต้นน่ะ มันเป็นยังไงที่เราเจอนกกระเรียนพันธุ์ไทย ได้ข่าวว่ามันมาทำที่นาลุงลาน ลุงลานช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เมื่อนกกระเรียนพันธุ์ไทย ที่เขามาปล่อย
กรมกรมอนุรักษ์
กรมอนุรักษ์มาปล่อยเสร็จก็มาอยู่ที่นา ตรงนี้ในจุดตรงนี้ พอในจุดนี้มาอีกเดือน
กรกฎา
เดือนกรกฎา จะมีข้าวขึ้นประมาณ ครึ่งเข่า นกจะมาทำรัง พอนกจะมาทำรังรังนี่ต้องใหญ่และกว้างด้วยครับผม รังนี่กว้างอยู่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามเมตรครับผม
สร้างด้วยอะไรครับเขาเอาอะไรมาสร้าง
สร้างด้วยต้นข้าวต้นหญ้า เขาคาบมาลากข้าวมา ไม่ได้ไม่ได้กัดนะ คาบต้นข้าวมา ดึงต้นข้าวมาทั้งต้นเลยถอนมาทั้งต้นเลยครับ
ถอนมาเลยใช่ไหม ลากติดมาด้วย
ลากติดมาด้วยครับผม ทั้งหญ้าทั้งข้าวมารวมกันหมดอะเพราะว่าเป็นข้าวหวาน ทีนี้ความสูงของรังนี่ก็อยู่ตามระดับน้ำถ้าน้ำมาเยอะเขาจะทำรังขึ้นมาเรื่อยๆเขาไม่ใช่ว่าเขาจะทำครั้งเดียวจบนะ จนกว่า มีไข่เสร็จ คิดว่าจะจบก็ไม่ใช่ ต้องเสริม ตัวผู้คาบมาตัวเมียช่วยพยุงเขาข้างล่าง แล้วค่อยๆโกยเข้าโกยเข้าแล้วเดินย่ำเหยียบเหยียบ แน่น ขนาดน้ำหนักร้อยโลนี่ขึ้นยังไม่ยุบเลยครับผม น้ำหนักร้อยโลนี่ขึ้นยังไม่ยุบรังเลย
อ้าวก็แสดงว่า พอเขามาอยู่ในนาเราเนี่ยเขาก็เอาต้นข้าวของเราไปด้วย
ใช่ครับผม
ทีนี้ว่า เรารู้สึกเสียหายไหม
ก็
ว่า
ก็เสียหายถ้าเสียหายแต่เราต้องอยากอยากรู้ว่า คำว่าเสียหายกับนกเข้ามาปล่อยเป็นนก
อนุรักษ์
อนุรักษ์ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเออนกอนุรักษ์ตัวนี้เขามาสร้างรังนี่เขาทำทำขึ้นมาปุ๊บนี่เราก็อยากรู้กันว่ารังเขาจะใหญ่ขนาดไหนแล้วเขามีลูกยังไง เห็นไหม เราต้องช่วยกันดูแลหน่อย
แสดงว่าลุงลางก็อยากจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ของของกรมอนุรักษ์ที่เขาเอานกพวกนี้มาปล่อยละใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าชอบแล้วก็รักด้วย รักนกด้วยว่าเออชอบนกตัวนี้ รักที่ว่า นกมันตัวใหญ่แหละแล้วเขา นกก็จะสูญพันธุ์ใช่ไหม ก็เลยช่วยช่วยกันหน่อย ทีนี้ถามว่าเสียหายไหมเสียหายต้องเสียหาย ปีแรกนี่ ตรงนี้ ผมปล่อยไว้ผมไม่ได้เกี่ยวข้าวนะตรงนี้ หน้าจุดนี้อยู่ที่ประมาณสี่ไร่นี่ผมไม่ได้เกี่ยวข้าวนะ
ก็ปล่อยไว้ให้เป็นที่อาศัยเขาเลย
ใช่ปล่อยไว้ที่เป็นอาศัยเขา
เราก็เสียสละเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ แต่แต่ทีนี้ณที่นี้ว่าเขามาอยู่ตรงนี้ก็เออเราก็ดีใจ แต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเออเขาเขามาอยู่นี่ เขาอยู่อยู่เพื่ออะไร แต่จริงๆแล้วศึกษามานานๆนี่ นาแปลงนี้ผมทำมาตอนแรกผมใส่ปุ๋ยนะตอนนี้ใส่ปุ๋ยฉีดยานะตอนนี้นกมาอยู่ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาเขาก็อยู่ได้
ก็แสดงว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมการเกษตรของเราใหม่แล้ว
ใช่ผม
คือ เคยใช้สารเคมีก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ก็สงสารนกอ่ะ
เออก็เลยกลับมา เท่ากับย้อนยุคละ
ใช่
ย้อนมารุ่นปู่ย่าตายายที่มาทำการเกษตรแบบเดิมๆละ
<laughs> ครับผม แล้วนานาข้าวเราทำนี่ข้าวเราก็กิน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ไม่มีสารเคมีไม่ได้ฉีดยา ถ้ากินแล้วก็แบบว่าเออ
ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วใช่ไหม
รู้สึกปลอดภัยของเราแล้ว
ไม่มียาฆ่าหญ้าไม่มียา
ไม่มี
ไม่มีสารปนเปื้อนแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหก็เป็นข้าวที่บริสุทธิ์
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
แบบข้าวโบราณน่ะ
ครับ
<laughs>
อ่ะแล้วแม่ใหญ่มีส่วนร่วมอะไรบ้าง
มีส่วนร่วม อนุรักษ์นก
ช่วยช่วยพ่อสำราญ
ค่ะช่วยพ่อสำราญ เบิ่งนกเบิ่งหยังซอยกัน
ก็ ครับ
รักษานก คือว่าย่านธรรมชาติมันมากินลุไข่ไข่นก
อ่าแม่ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยว่า พอมันไข่แล้วเนี่ย
พอมัน พอมันไข่แล้วที่จะมิดบาดนี่มันกับเสียไปร่างหนึ่งแล้วก็ร่างที่สองก็บ่อยากให้มันเสียอีก
เสียเสียไปเพราะอะไรแม่ใหญ่
เพราะธรรมชาติคือกา
อีกา
อีกาเอาไปกิน
มากินไข่มันหมดเลย
กินมาจิกจิกไข่มันไปกินแล้วกับมันกับ เปลือกมันก็จมอยู่ใต้น้ำ
อืม
พอไปเบิ่งอยู่ใต้น้ำมันเอาขึ้นมา มันก็บ่มีหยังแม่นบ่ล่ะบัด บัดนี้มันก็อีกสิบห้ามื้อมันก็มาไข่อีก
มาทำรังไข่ใหม่
คือคู่เดิมนะครับ
มา ค่ะคู่เดิมค่ะ
มาก็มาออกลูกอีก
มาออกลูกใหม่มันก็ขยไอ้ขยายออกจากกันร่างเก่ามาอยู่ร่างใหม่มาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่แล้วก็ จังค่อยมาเฝ้า เฝ้าซุมื้อจากไข่ที่เคยเห็นสองอันนี้ สองไข่แล้วก็เฝ้าซุมื้อจนกลัวมันออกลูก เฝ้าเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกัน
ครับพ่อพ่อลานนะนะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าวัน
กับกับอนุรักษ์คือว่ามื้อใดพวกฉัน
อ๋อ
บ่ว่างก็เอิ้นอนุรักษ์มาซอย ก็ส่งห่อข้าว ส่งห่อข้าวกัน
เป็นฝ่ายเสบียง
ค่ะส่งเสบียง ซุมื้อ จนกว่าออกลูก
ยี่สิบเก้าวันใช่ไหมอย่างที่พ่อลานบอก
ค่ะ
ใช่ยี่สิบเก้าวันวันที่ยี่สิบเก้านี่คือ
ออกเป็นตัวแล้ว
ออกออกเป็นตัวแล้ว
ค่ะ
ข้อเอ่อ ครั้งแรกอะออกมากี่ตัวออกจากไข่มากี่ตัว
ครั้งครั้งแรกออกมาฟองใบใบแรกฟองแรกก็คือหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ครับยี่วันที่ยี่สิบเก้านี่ยี่สิบเก้าวันนี้ออกมาหนึ่งตัว
อ่าแล้วแล้ว
ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดนี่วันที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า
ดังนั้นรู้สึกว่าวันที่หนึ่ง จะออกมาสาม สามวัน เว้น
สามวันตัวหนึ่ง
ครับจะเป็นมีสองตัว
ทั้งหมดทั้งทั้งคอกนี่มีกี่ตัววะ
สองตัวครับผม
สองตัวนะ
แม่พ่อรวมเป็นสี่
แล้ว อ่าแล้ว เราภาคภูมิใจไหม
ดีใจมากเลยครับผม
โอ้ แล้ว หลังจากนั้นไอ้สองตัวที่เกิดใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างได้สังเกตการมันไหม
สังเกตการครับผมถ้ามี ถ้า แบบแบบที่เขาเรียกว่าธรรมชาติป่าธรรมชาตินี่คือ ตัว ตัวพี่ จะดูแลน้องไม่ได้นะ เพราะว่าตัวพี่ใหญ่ สามวันใหญ่ๆขึ้นมาก็เท่ากับลูกลูกห่านแล้วใช่ไหม แล้วจะจะแย่งอาหารน้องกินหมด แล้วจะอ่อนแอ ทีนี้ต่อมาก็ตายแล้ว
น้องตัวน้องนะ
ก็แสดงว่า
ตัวน้อง ครับ
ไอ้ตัวโต
ตัวโต
ได้เปรียบก็
ได้เปรียบ
รอด
ครับ
ไอ้ตัวเล็ก ก็ถูกเอาเปรียบตายไป
ตาย แล้ว
ตกลงก็ต้องตายใช่ไหม
ครับ
ตกลงเหลือตัวเดียว
หลงเหลือตัวเดียว
อ๋อนี่แสดงว่าธรรมชาติเขาสร้างมาให้
ใช่ แล้วรังที่สองนี่ก็คือ มาปีสองนี่ก็คือ
อ๋อมาอีกปีหนึ่งก็มา
มีมีมาอีกปีหนึ่งแล้ว
เขากลับมาอีกเหรอ
ครับออกออกมาออกมาที่เดิมเนี่ย
เหรอ
ครับแล้วมาทำรังทำรังเสร็จตรงนี้น้ำจะขึ้นมาเยอะใช่ไหม
อ่าครับ
ตอนนั้นผมไม่ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นมา คันนาแถวนี้เต็มหมดเลยนะท่วมหมดนะ เขามาเขาไม่ทำรังไว้ข้างบน นะเลยจะ
ที่สูงขึ้นไป
เลยจากนกกระยางเข้าไปเนี่ย
คือคือที่ตรงนั้นสูงกว่าตรงนี้
ใช่ที่ตรงนั้นสูงกว่าตรงนี้
แต่ว่าเขาเรียนรู้ว่าอยู่ที่ต่ำไม่ได้แล้วปีนี้ปีนี้น้ำมากก็ต้องหาที่สูงอยู่
ครับ ครับ ใช่
เออ
ไม่ไม่ใช่ว่ามีแล้วนะออกออกออกลูกแล้วนะ ย้ายรังขึ้นไปอยู่ข้างบน
เหรอนี่นี่นี่
ครับ
ตอนที่ออกลูกเป็นตัวแล้วเหรอ
ครับ
ไปสร้างรังที่สูง
สร้างรังด้วยที่สูง
เพื่อให้ลูกที่ที่ที่ออกเป็นตัวแล้วกลับไปอยู่ที่สูงเหรอ
กลับไปอยู่ที่นู่นอ่ะไปอยู่ที่นู่นอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> เขาไปทำรังอยู่ตรงนู้นอ่ะ
นึกว่านึกว่าปีต่อไปไม่ใช่คือ ตอนน้ำท่วมรังที่ต่ำ
ใช่
ก็ไปสร้างรังตรงนู้นที่ที่ลุงลานบอกว่าสูงขึ้น
ครับ ใช่
แล้วไอ้ลูกสองตัวที่ออกไปก็พาไปอยู่
ตามไปอยู่ที่นู่น
อ๋อ
ทีนี้โตแล้วนะ ไปอยู่ที่นู่นอ่ะ เกือบเกือบจะ เกือบจะ
เป็นเดือน
ครึ่งของแม่
ตัวโต
ใช่ความโตอยู่อยู่ที่ประมาณ
ใช้เวลากี่เดือน
เดือนเดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า
พวกไอ้ที่มาถ่ายทำพวกอะไรเนี่ย เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าเขามาอยู่นี่เขามาดูนี่ผมจะไม่ให้เข้าใกล้เลย
เราก็ต้องเอ่อต้องสร้างพื้นที่ไว้
ใช่
ให้ให้ให้เดินให้ถ่ายได้แต่ห้ามเข้าใกล้ อยู่ที่อย่างน้อยก็ยี่สิบ
ลุงลุงลานก็ต้องคอยดูแหละว่าพอแล้วพอแล้วห้ามเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้มีเชือกกั้นแล้วเพราะพื้นหน้าเรามันกว้างใช่ไหมเพราะฉะนั้น
สามสิบเมตร ครับ ครับ ใช่เพราะว่า
จะต้องมีคนคอยแล้ว สมมุติว่าช่างภาพเข้ามาถ่ายเงี้ย ก็บอกว่าพอแล้วอย่าเข้าอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ ต้องอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าถ้าเขาเหนื่อย ตาย ถ้าลูกนะถ้าตัวลูกอ่อนนี่เดินมากก็เหนื่อยต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมตาย
เออแล้วอาหารการกินเนี่ย นกเนี่ยเขากินอะไรในนาลุงลาน
ในนาในนาลุงใช่ไหม
ครับ
ป่า
พวกปลาหอยกุ้ง ต้นหญ้ากระเทียมหญ้าพวกนี้กินได้นี่ต้นข้าวอ่อน
หญ้าอ่อนๆใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
หญ้ากระเทียมนี่ชอบมากที่สุดเลย
ก็แสดงว่าถ้าลุงลานใช้สารเคมีเนี่ย นกไม่รอดแน่
ไม่รอดครับผม
เออ เพราะฉะนั้น ชุมชนของเรา ก็แสดงว่าเราเสียสละให้นกแล้ว
เริ่มแล้ว ครับ
ก็เป็นวิถีใหม่ ซึ่ง กลับไปเก่า
<laughs> จะ
มันไม่ได้ใหม่แบบนั้นมันคือใหม่
จะจะจะย้อนยุคอะ
ย้อนเข้าไปใช่ไหม
ครับ ย้อนสมัยเก่าแล้วแล้ว ซี่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย เมื่อก่อนเขาไม่นะ เนี่ยนี่ลดลง ลดเพราะอะไร ลดสารเคมีลดยา นกเริ่มย้อนกลับขึ้นไปนู่นแล้ว หลังจากกิน เมื่อชนประทานใช่ไหมอยู่ห้วยจระอ่างน้ำ เดี๋ยวนี้ กินที่นี่ไปนอนนู่นแล้วทีนี้แล้วตอนนี้กินที่นู่นมานอนตรงนี้
อืม
ที่นี่เขาจะนอนตรงนี้
มันเป็นมันเป็นลักษณะไหนเป็นโคกหรือเป็นไงที่เขาอยู่
แบบคันนาแบบ น้ำเยอะ อยู่
ท้องที่
ใช่ที่แห้ง
ครับ
ก็ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ไง
ก็แสดงว่าชุมชนตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านโคกสะอาดครับผม
หมู่บ้านโคกสะอาดเนี่ย ทั้งชุมชนเนี่ยเขาเขาก็หันมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ทั้งหมดไหม
ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเกือบจะหมดแล้ว
ก็เออครับ แล้วโครงการต่อไปก็ต้องสอบถามครูวชิราวุธก็จะมีโครงการต่อยอด
ครับ
อ่าให้ครูวชิราวุธเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยากจะต่อยอดโครงการนี้ยังไงเพื่อให้ อ่าชุมชนเรา
แข็งแรง
แข็งแรงขึ้นเนื่องจากว่าเราก็เสียสละมา ช่วยนกเราก็อยากให้นกช่วยเราบ้างโดยการอยากให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่นี่
ครับ
อ่าขอให้ครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจะทำยังไง
โอเคครับ ก็ ที่มีโครงการจะต่อยอดเนาะก็คือ เราก็อยากให้พื้นที่นาเราเนี่ยแหละนะครับเป็นเป็นศูนย์การเรียนรู้ของนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยแหละครับ โดยการ ให้มาถ่ายภาพหรือมา เอ่อมาศึกษานกนะครับแล้วก็ เราก็จะมีชุมชนของเราเนี่ยแหละครับก็คือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมามาคอยบริการ นะครับ เพื่อ นะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนของเราเนี่ย ชาวบ้านหรือคนในชุมชนของเราก็จะมีรายได้จากการขายข้าวสารบ้าง ขายของที่ระลึกบ้างหรือเป็นไกด์ นะครับในการนำชมชีวิตของนกกระเรียนว่ามันเป็นยังไงมายังไงเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนเรานะครับเพราะว่า ถ้าเราได้รับการสนับสนุนในส่วนตรงนี้เราก็ มีกำลังมากขึ้นในการ
ดูแล
ดูแลนกกระเรียนรุ่นนี้รุ่นปีหน้าแล้วก็รุ่นปีต่อๆไป เป็นการอนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยอย่างยั่งยืนเราคิดแบบนี้ครับ
งั้น ก็ต้องให้ครู แนะนำเลยว่าถ้าจะมาชมนกติดต่อใคร ยังไง เพื่อเป็นการ หานักท่องเที่ยว ยุคต้นๆเข้ามาเนื่องจากว่าตอนนี้เราก็เพิ่งเริ่มทำ
ครับ
ครับก็ให้ให้ครูแนะนำว่าติดต่อ ได้ช่องทางใดบ้าง
โอเคนะครับสำหรับการติดต่อเข้าชมนกนะครับให้ติดต่อเข้าไปในเพจ นะครับในในเพจของเราเลยก็คือเพจ ข้าวนกกระเรียนวิสาหกิจชุมชนบ้านโคกสะอาดนะครับเราจะจำกัดนักท่องเที่ยวสำหรับเข้ามาชมนกของเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่เกินหกท่าน นะครับเพื่อไม่ได้เป็นการรบกวนนกมากนะครับ สำหรับหกท่านนี้นะครับเราก็จะมี ไกด์นะครับก็คือเป็นลุงลานนี่แหละเป็นเป็นตัวหลักนะครับในการพามาในจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้มามาถ่ายรูปแล้วก็พามาศึกษาเรียนรู้นะครับซึ่ง การเข้ามาชมเนี่ยนะครับ เราก็ จะขอนะครับขอขอค่าบำรุงในการชุมชนของเรานะก็คือกรุ๊ปละ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นนะครับแล้วเราก็ในชุมชนก็เราก็จะมีอาหารบริการ แล้วก็มี สินค้าที่ระลึกจากคนในชุมชนนี่แหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสารนะครับเรา ก็ขอแค่นี้นะครับแล้วก็ให้ ติดต่อลงไปในเพจเนาะก็แล้วก็จองจองวันเนาะ นะครับเราจะได้จัดไว้ให้ไว้ให้นะครับ ว่ากลุ่มนี้มาวันนี้นะครับเราก็จะได้ให้คนนี้มา กลุ่มนี้เอ่อกลุ่มนี้ให้คนนี้มาเป็นการกระจายกันนะครับ
แล้วโอกาสที่จะพบเห็นนกในพื้นที่ของครูกับลุงลานเนี่ย มันสามารถเห็นได้ทุกวันไหมหรือว่าจะต้องแจ้งครูก่อนแจ้งลุงลานก่อนว่าเออถ้ามาช่วงนี้จะได้เจอแน่นอนหรือมาบางช่วง เขาอาจจะเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยต้องอยู่ระยะ ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องในหนึ่งปีเขาจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ทำรัง
มีกิจกรรมไม่ซ้ำกันอะตั้งแต่สร้างรัง
ครับ ครับ
วางไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น อยากให้ครูกับลุงลานช่วยแนะนำหน่อยว่า
มีทุกวัน
ควรจะ ติดต่อมาก่อน
ครับ สำหรับ พอติดต่อมาแล้วเนาะณในช่วงเวลาเนี้ยนะครับก็สามารถมา ดูได้ทุกวันเห็นทุกวันนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือมาก่อนตีห้า นกมันจะมาแล้วเราจะได้ยินเสียงแล้วครับพอพอสว่างขึ้นมาน่ะมันก็จะเดินอยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็เดินอยู่แถวๆนี้ ส่วนช่วงที่เราไม่อยากให้เข้ามามามาดูนะครับก็คือช่วงประมาณเดือนกรกฎาถึงสิงหาเพราะว่าจะเป็นช่วง วางไข่ของนกการเลี้ยงลูกอ่อนนะครับซึ่งมันก็จะทำรังอยู่ในบริเวณนี้นะครับบริเวณนา แต่ละปีก็จะทำไม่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 ซ้ำไม่ซ้ำจุดกันแล้วแต่ว่าปีไหนน้ำมากน้ำน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงก็ขอเวลาประมาณสองเดือนกรกฎาสิงหานอกนั้นนะครับโอกาสที่จะพบ นกที่อยู่ในบริเวณท้องนาเนี่ยทุกวันครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ ในนาม PRACHARTHAI NEWS ONLINE ก็ขอขอบคุณ ลุงลาน
พระเกสร
ป้าเกสร
ป้าเกสร
ครู
ครูวัชราวุธครับ
ครูวัชราวุธมากเลยครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็ ยังไงก็ ติดตามเพจ ข้าวนกกระเรียนไทยนะครับ
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนบ้านโคกสะอาดครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ